มาติดตามอีกหนึ่งเรื่องฮะเหตุการณ์ที่ภาคใต้นะที่ทุ่งยางแดงปัตตานีเมื่อวานนี้ตอนบ่ายที่มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้ก่อความไม่สงบจนสุดท้ายเนี่ยผู้ก่อเหตุเสียชีวิตไปทั้งสองรายนะฮะวันนี้มีการชี้แจงแถลงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับโดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรโดยทางพันเอกเกียรติศักดิ์นีวงศ์ซึ่งเป็นโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะฮะ บอกว่า
และรายที่สองนะครับก็คือนายซาการียายูโซะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
อายุ ยี่สิบเก้าปี
สี่สิบสี่มีการสนธิกำลังร่วมสามฝ่ายและบังคับใช้กฎหมายจับกุมผู้ก่อเหตุที่หลบซ่อนอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่บ้านเขาดินในตำบลบากูนะฮะอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีเพื่อที่จะเตรียมก่อเหตุ
มีหมายพรกจำนวนหนึ่งหมาย กรณีเดียวกันกับนายอารินันซีนะครับ นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะใช้เวลาในการเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายออกมาออกมามอบตัวมีการเชิญผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนามาร่วมเจรจาด้วยนานถึงสามชั่วโมงแต่ก็ยังไม่เป็นผลแต่คนร้ายเนี่ยกลับวิ่งสวนออกมาฝ่าวงล้อมตำรวจออกมาจากบ้านแล้วใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เป็นระยะระยะจำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้องยิงตอบโต้จนสุดท้ายคนร้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุไปสองรายก็มีอดินันท์ซือรีนะฮะอายุสิบอายุยี่สิบแปดปีมีหมายของตอนที่ทำลายกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตำบลตะโละแมนาในอำเภอทุ่งยางแดงปัตตานีเมื่อสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่ที่หลายๆคนน่าจะจำได้
ค่ะ
รวมถึงอีกคนหนึ่งสการิยายูโซอายุยี่สิบเก้าปีมีหมายเหตุการณ์เดียวกันทำลายกล้องวงจรปิดที่ทุ่งยางแดงเมื่อสามมิถุนายนปีหกสี่เช่นกันนะฮะ แล้วยังตรวจยึดอาวุธปืนพกจุดสามแปดและเก้ามมของคนร้ายได้อีกสองกระบอกก็นำไปตรวจพิสูจน์หาที่มารวมถึงประวัติในการก่อเหตุ ในการปฏิบัติการเนี่ยทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ผอ.รมนภาคสี่เนี่ยก็มีการกำชับให้ดำเนินการตามลำดับการเจรจาตั้งแต่แรกเป็นหลักอยู่แล้วและทุกขั้นตอนทำตามหลักกฎหมายรวมทั้งหลักสิทธิมนุษยชนอย่างเคร่งครัด แต่จากเหตุการณ์ที่มีการแถลงไปก็คือกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ก่อน
พอเวลาพลบค่ำนะฮะคนร้ายก็ได้อาศัยจังหวะของความมืดเนี่ยฮะ กระโดดหน้าต่างหลบหนีออกมานะครับเมื่อกระโดดหน้าต่างหลบหนีออกมาเนี่ยก็ได้ยิงใส่ไปยังบริเวณแสงไฟที่มีเจ้าหน้าที่อยู่กันเป็นกลุ่ม เจ้าที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึง ยิงต่อสู้ตอบโต้กันนะครับเป็นผลให้คนร้ายเสียชีวิตดังกล่าวครับ
เรามีข่าวว่าเอ่อสองคนนี้จะปฏิบัติการในพื้นที่ก่อนปีใหม่หรือเปล่ายังไงครับที่ที่เราเข้าไป
จากจากสายข่าวนะครับจากสายข่าวเนี่ยทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับเพื่อเตรียมการก่อเหตุในช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับในช่วงใดช่วงหนึ่งแล้วก็มีการประชุมเพื่อเตรียมการก่อเหตุเกิดขึ้นแต่ยังไม่ทราบช่วงเวลาที่แน่ชัดแต่คาดว่าก็น่าจะเร็วๆนี้ครับ
ทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเนี่ยขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ถ้าพบเห็นสิ่งผิดปกติบุคคลต้องสงสัยให้แจ้งไปที่หน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่นะครับหรือว่าจะโทรไปสายตรงแม่ทัพภาคที่สี่เลยก็ได้นะครับเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม ส เก้าเก้าเก้า นะฮะหรือว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งสามสี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและขอความร่วมมืออันนี้ก็สำคัญว่าอย่าย้ำเลยนะฮะอย่าให้การสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นที่พักการซ่อนอาวุธการจัดหาเสบียงเพราะว่าอันนี้มีความผิดตามกฎหมายอาญามีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ